ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆนะ ฉันจะตอบแทนคุณอย่างงามเลย อยากตอบแทนฉันงั้นเหรอ แค่อยู่ให้ห่างจากฉันให้ไกลที่สุด เท่าที่จะทำได้ เจ้าคนไร้ประโยชน์ ไมไม่สิ อย่าไปนะ นี่ไม่ใช่แค่เผ่ากอบลินธรรมดา มันต้องมีกอบลินราชาแน่นอน งั้นเหรอ ยิ่งเยอะยิ่งดี แบบนี้แหละถึงจะทำให้ข้าพอใจได้ ฮะ เออเออ กรอบมาเนีย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ แกคือหัวหน้าของพวกกอบลินกลุ่มนี้สินะ แต่ดูท่าทางโง่ๆแบบนี้ ไม่น่าจะใช่เลยนะ พวกเราฆ่ามันซะ หืม เฮ้อ หมอนี่ใช้วิธีการแบบไหน ในระบบดูเหมือน skill ของเขาก็แค่การโจมตีธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เหรอ หรือว่าเขาจะใช้เวทมนต์ได้กันนะ หมาน้อยที่บ้าคลั่งงั้นเหรอ <laughs> เฮ้ย ไปตายซะ อะไรกัน ร่างกายขยับไม่ได้ จะถอยเลยดีไหม แต่เขามีบางอย่างที่น่าสนใจแฮะ และน่าจะเป็นเครื่องมือผสมพันธุ์ที่ดีเลยด้วย ถ้าการต่อสู้โดยตรงไม่สามารถใช้งานได้ งั้นก็ใช้จำนวนเข้าช่วย เพื่อลดพลังไปเรื่อยๆแล้วกัน ทุกคน ถอยออกไป สร้างวงล้อม รักษาระยะห่าง คนที่มีอาวุธระยะไกล ระดมโจมตีซะ กอบลินขี่มังกร ฉันว่าแล้วไง ที่นี่จะไม่ทำให้ฉันผิดหวังจริงๆ เฮ้ย หลังจากใช้เวลามาสักพัก ดูเหมือนจะทนไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะ